หาความเหลื่องล้ําในสังคมที่เรามักจะพบเจอตลอดคือปัญหาความยากจนมีนักเรียนหลายคนที่หลุดจากระบบการศึกษาเพราะฐานะทางครอบครัวยากจนทําให้ต้องออกจากการศึกษามาหางานทําเพื่อจะดูแลครอบครัวให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่ในทางกลับกันกลับทําให้วนเวียนอยู่กับความยากจน มูล,ลนิธิสีขาเอเชียได้ตระหนักถึงปัญหาและอยากให้เด็กๆเ,เหล่านั้นหลุดพ้นจากวนเวียนของความยากจนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแท้จริงด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่าคนได้โอกาสมีการศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนด้วยผ่านโครงการทุนการศึกษาซึ่งเริ่มดำเนินงานในพุทธศักราช2534ตลอดมาจนถึงปัจจุบัน โดยให้ทุนการศึกษาไปแล้วกว่า13,600ทุน และในทุกๆปีเจ้าหน้าที่มูลน,นิธิสาเอเซียจะลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเก็บข้อมูลนักเรียนที่สมัครขอทุนการศึกษาเพื่อนำข้อมูลมาพิจารณาในการให้ทุนการศึกษาโดยในปัจจุบันมีนักเรียนทุนการศึกษาทั้งหมด300คนแบ่งเป็นระดับอุดมศึกษาจำนวน20คนและระดับมัธยมศึกษาจานวน280คน นอกเหนือจากนักเรียนทุนขั้นต้นนี้แล้วในปีนี้ทางมูล,ลนิธิสีขาเอเชียยังได้คัดเลือกนักเรียนทุนเพื่อไปศึกษาตอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่จังหวัดโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นโดยได้รับทุนการศึกษาจากโรงเรียนเซนไดอิกูเอกากุเอนจำนวน2คนみินาซังคはณิตวะฮิเมมเตไทคาร 今仙台区学園沖縄で勉強しています日本に来てもうすぐ4ヶ月になります学校ではなぎなた部に入って初めてなぎなたを体験しました少し難しかったですがとっても楽しくて新しいことを学べる経験になりました勉強となぎなたの練習を頑張ります 本当にありがとうございました。はじめましてタイから来ました、ジシーです。仙台育英学園学校の留学生です。どうぞよろしくお願いします。仙台育英学園や世界史や財団などの見ます。皆様、このやような素晴らしい機会をくださって本当にありがとうございます。ん และนอกจากการให้ทุนการศึกษาแล้วมูล,ลนิธิสีขาเอเชียยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพให้กับนักเรียนทุนของทางมูล,ลนิธิผ่านค่ายนักเรียนทุนโดยได้รับการสนับสนุนจากทางสมาคมญี่ปุ่นในประเทศไทย ซึ่งในปีนี้ทางมูล,ลนิธิสิขาเอเชียได้จัดค่ายให้กับนักเรียนทุนในชื่อรู้ทันโลกออนไลน์ใส่ใจสิ่งแวดล้อมให้กับนักเรียนทุนในพื้นที่จังหวัดพะเยาโดยกิจกรรมภายในค่ายครั้งนี้เพื่อให้นักเรียนทุนได้รู้จักปรับตัวให้ทันต่อโลกในยุคป,ปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนสำคัญกับการใช้ชีวิตในสังคม

หน่งนทีทแบบกิจกรรมใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยจะเป็นการนำเศษผ้าที่เหลือใช้มาทำเป็นกระถางต้นไม้เพื่อลดการทิ้งไม่ให้เกิดขยะเพิ่มขึ้นและกิจกรรมเกมกีฬาโดยมีทั้งกีฬาสากลกีฬาพื้นบ้านเพื่อให้เกิดความสนุกสนานและสร้างความสามัคคีให้กับนักเรียนทุน ทั้งนี้มูล,ลนิธิสิขาเอเซียหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆเ,เหล่านี้จะเติบโตและประสบความสำเร็จในอนาคตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนสังคมและประเทศชาติต่อไป